ซันพาทุกคนเข้า ซันพาทุกคนไปไปไปว่ายน้ำก่อน ชุบ ผู้ชมผมว่ายน้ำอยู่ทะเลอยู่นะครับ
ซันทำไมเหมือนเกาะเลยมันเกาะน้ำ
กดน้ำบ้าอะไรทะเลติดฝั่งน้ำ
ไม่เกาะติดน้ำเกาะติดทะเล
ใช่ เฮ้ยซันว่ายได้ง่ายด้วยดูดีดีซันง่ายมาก โคตรง่ายเลยเกมนี้อ่ะ
นั่นมันว่าสิเบิ่งตาม
บ้าซันเล่นซันซันไม่เคยดูโฟกัส
อ๋อโฟกัสเอมลี่แกงนะ
โฟกัสหนาเป็นกระเทย
ก็เลยว่าอะไรเขาเป็นผู้หญิง
โย่
เอาซันซันไปทะเลติ นี่เหมือนเหมือนเกาะเลย
ก็ ซัน ซันเป็นเจ้าของทะเล ลูกค้ายังไม่มาด้วยจำไว้
ติงติงซันพี่น้อง ถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ไปบอกนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ย ออกไปดิ ตัวอะไร ว่าตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไร
อะไรแดงๆ ตัวอะไรวะ
ขนมั้ง ตอนนี้ซันทำไมลงลง
บ้า ซันลงมาว่ายน้ำร้อน
อ๋อร้อนเกิน
เออคุณร้อน
ไม่ซันบันไดไงพี่ว่าบันไดโอ้บันไดจริงๆ หายตัวนะซันหายตัว
ฉันไม่ไป
กดปุ๊บนี่ซันหายไปบ้านไหม
อัน ฉันชอบลูกอันนี้ที่ล้างตัวแต่อันที่ล้างตัวยัง
ฉันพี่ว่าพี่จะหลุดตามซันกันนะ
โลโลด
หลุดอันไอวิโอไหม มันมีเสียงดิของพี่ไม่มีเสียง
ก็ก็ปื้มยังไม่โหลด
อันเก่า
ก็ของพี่ปื้มนะ
นี่ใช่ไหมอันนี้อันรูปออเดอร์นี่นี่นี่
ใครยังที่
ออเดอร์
ใช่ อันสีอันสีเหมือนของซัน ซันซันไปดูก่อนเด้อว่าอัดเสร็จยังอัดเสร็จแล้วอัดเสร็จแล้ว
เอาสิแล้วบอกโอเค